รู้หรือไม่ครับว่าเครื่องยนต์ของ M1 abrams นั้นไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ปกติทั่วไป เครื่องยนต์ของ M1 abrams นะครับเป็นแบบเครื่องยนต์แก๊ส turbine เหมือนกับที่ใช้ในเครื่องบิน แต่ที่ใช้ใน Abrams จะเรียกว่าเครื่องยนต์ turboshaft โดยข้อดีของเครื่องยนต์ turboshaft เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ลูกสูบที่ใช้ในรถปกติ หรือว่ารถถังรุ่นอื่นๆที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับ คือเครื่องยนต์ turboshaft เนี่ยมันจะมีขนาดที่เล็กมาก แล้วก็ให้กำลังขับที่สูง เครื่องยนต์ turboshaft นะครับมักนิยมใช้ในเฮลิคอปเตอร์หลายประเภท อย่างเช่น AH-64 Apache หรือว่า Mi-28 ของรัสเซีย โดยการที่เอาเครื่องยนต์ turboshaft มาติดที่รถถังเนี่ยทำให้รถถังมีกำลังสูง โดยที่มันกินพื้นที่น้อยถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ disel Abrams เนี่ยมันแรงมากเลยนะ ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์อื่นๆ อย่างเช่น MTU 1500 ของ Leopard 2 ถึงแม้ขนาดของมันนะครับจะเล็กเป็นครึ่งหนึ่งของเครื่องยนต์ MTU 1500 ของ Leopard แต่ว่าการให้กำลังนั้นให้กำลังถึง 1,500 แรงม้าเลย นอกจากนั้นนะครับเครื่องยนต์ของ M1 abrams เนี่ยยังสามารถที่จะซ่อมได้ง่ายเพราะว่าแค่เปิดด้านหลังแล้วก็ใส่เครื่องยนต์ใหม่เข้าไปได้แล้วทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุง ถึงดูเหมือนจะมีแต่ข้อดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของเครื่องยนต์ประเภทนี้ที่มีก็คือมันมีความร้อนที่สูง หมายความว่าทหารราบที่อยู่ข้างหลังนั้นจะต้องทนกับอุณหภูมิที่ร้อนมากๆถ้าเทียบกับการไปยืนข้างหลังรถถังคันอื่นๆ และนอกจากนี้มันยังมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่สูงอีกด้วย โดยในระยะทางที่เท่ากันนะครับ M1 abrams เนี่ยวิ่งได้ 426 กิโลเมตรจำเป็นต้องใช้น้ำมันถึง 1,909 ลิตร แต่เครื่องยนต์ Leopard 2 ที่ให้กำลังเท่ากันนะครับ สามารถวิ่งได้ 340 กิโลเมตร ที่น้ำมัน 1,200 ลิตร หมายความว่าถ้าน้ำมันเท่ากันแล้วนั้น Leopard จะวิ่งได้ไกลกว่า นี่จึงเป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าเครื่องยนต์ของ M1 abrams เนี่ยมีอัตราการกินน้ำมันที่สูงมากๆ จนสุดท้ายก็ไปใช้เครื่องยนต์แบบ turbo electric แทน ผมเลยอยากจะถามคุณครับว่า